สะพาน คาปาบาชิบริดจ์ กี่ปีนะ
110 ปี
110 ปีตั้งแต่1997โอ้ตอนนี้2024
ชูบุ
เดี๋ยวแป๊บนึง
ต่อคิวกัน
ที่เก่าดูปีคศ1997สะพานนี้ สวยไหมตอนนี้ปัจจุบันค่ะ ปัจจุบันสวย เดี๋ยวข้ามไปกินข้าวตรงนู้น ข้ามไปกินข้าวกลางวัน ฝนหรือว่าหมอก นู่นดูสายน้ำดิ นี่มันต้นอะไรอ่ะป๋าดูมัน สวยจริงๆ
อยู่คิวคน
ฮะ
นู่นคิว
อยู่คนขึ้นน่ะเหรอ
ไม่นี่ไงคิว
นะ
ร้านอาหาร
อ๋อเราไปฝั่งนู้นไป
ไป
แดดกำลังสวยเลย ป้ายืนตรงนี้ ถ่ายรูปให้ด้วย ถ่ายรูปให้ด้วย โอ้ยสะพานยวบยวบยวบเลยอ่ะ แต่เขามีสเตรัสไว้ สวยเดี๋ยวเรามาถ่ายรูปด้วยนะ ดูน้ำ ดูมันกระแทกหินนะ
นั่นแหละ สองคู่ชูชื่นอยู่นู่น
ไหน
สองคู่ชูชื่นอยู่นู่น
ใครอ่ะ
นั่นพี่บุ๊ท
บุตร
อ๋อพี่วุฒิ
อ๋อเขาเดินไปนู่นเลย
สองคู่ชูชื่น ตรงนั้นมันจะได้มุมสวยถ้าไปบนหาดนู่นปุ๊บเราจะได้แบบไม่มีคนติดเลย
วุฒิชอบเล่นน้ำ
เรานั่งริมน้ำจ้า
น้องจ๋า ต่อเนื่องให้หน่อยต่อเนื่องให้หน่อย
ได้
บรรยายหน่อย
หิมะหน้าหนาวมีหิมะไหม
ตรงนี้น่าจะมีหิมะ
โอ้ถ้าหิมะนี่จะสวยมากเลยนะ
ดูเหมือนลานสกีนะ สวยมากข้างบน
มีถ้ำข้างบน
มีท่านด้วยเหรออุ๊ยคัน
แล้วก็มีลิง
มันก็เป็นเส้นทาง
อ๋อเป็นเส้นทางหิมะน่ะเหรอ
ใช่ถ้าลานสกีเป็นอีกโซนหนึ่ง
อ๋อแต่มันเหมือนกับล่องสกี น้องชินน้องชิน ญี่ปุ่นแล้วนะเนี่ยเห็นไหม ตรงโซนนั้นจะเป็นร้านอาหาร สวยมาก
ที่ไหนที่ไหนที่ไหน
คามากุจิ ญี่ปุ่นสิคะ เที่ยวญี่ปุ่นกันเนาะ เจอผู้ปกครองด้วย ผู้ปกครองหนูก็มาด้วย ที่ไหนคะ
คามากุจิ
คามากุจิ สวย สวยไม่รู้จะบรรยายว่ายังไง ก็คือมันสวยอะ
ผมเคยอยู่ตรงนี้
สวยมาก ไปหาอะไรกิน คนเยอะมาก
อ๋อห้องน้ำนี่
ห้องน้ำอยู่ตรงนี้ ยิ่งเดินขึ้นยิ่งสวย ถ้าจะเดินลงรถข้ามลงเรื่อยๆ จะนั่งคาเฟ่ก็ตรงนู้นเดี๋ยวเรื่องอาหารกลางวันเรากระจายกันเลยเขากระจายกันไป
ต้องไป
แล้วเดินอยู่ตรงไหน
เนี่ยข้างบนขึ้น
แนวรอบนี้
แนวลมเนี่ย
แนวที่เราเดิน ไป
สวยมาก ดูน้ำ ใสเป็นตาตะกแตนเลย สวย สวยๆบรรยายไม่ถูก ดูมีเครื่องร่อนด้วยข้างบน สวยมากลำธาร คามิโกจิ โอ้ ฟ้าก็สวยฟ้าภูเขา ลำธาร แล้วก็เจอผู้บ่าวอีกแล้ว ผู้ปกครองหนูเจอทุกที่เลย คามิโกจิ ดูน้ำสิ สวยมาก ป้าเปิดไอ้นี่ให้หน่อยป้า เปิดนี่ให้หน่อย สวยเนาะ โอ้เจอสะพานแขวนด้วย เป็นแบบสีมรกตเลยอ่ะ ดูพื้นอ่ะ เออน้องชินคะเรานัดกัน ขอบคุณค่ะ ถึงนาทีปะ
พี่ปอ พี่ปอ โอเค ก็เดี๋ยวเรา เอาแค่ตรงนี้เลยเนี่ยตรงนี้ก็เต็มเลย
ทิว แล้วในแบบเดินก่อน
นั่นไงไลฟ์สด
อ้าว เดี๋ยวก่อนนะสมาชิกเรายังไม่มา
ไลฟ์สดไม่ได้เน็ตไม่ดี
นี่ไง
อุ๊ย เจอต้นไอ้นี่อีกแล้วน้อง
แก่พอๆกับยอดเขา
น้องชิน เหมือนจะอร่อยอีกแล้ว
ก็ถึงไม่ให้อาหารลิง
สวยมาก
ไม่เขาห้ามเขาทิ้งขยะยังเอาขยะกลับไปด้วย
คามิโกจิ อุ้ยน้ำอ่ะน้ำ
โอ้นี่ไปแพ็คขวดขายได้เลยเนี่ย
สายทาน น้ำ มายืนตรงนี้เดี๋ยวรบกวนน้องชินอุ้ยน้องชินอะไรอ่ะ
อ๋อเขาทิ้งขยะ
โอ้โห
เขาคงหลุด
นึ กว่างูเด้อ
น้องว่าไปถ่ายตรงนู้นสวยยังไม่ต้องถ่ายตรงนี้ไปตรงนี้
สวยหมดแหละ
เอาทุกมุมก่อน
น้องชินอย่าเพิ่งไปเอาตรงนี้หน่อยอยากได้สะพาน
โอ้ยสะพานเล็ก
สะพานเราต้องไปตรงนู้น
มากุจิ คามากุจิ ชื่อเต็มๆว่าอะไรนะ
คาบิโคจิ
คามิโคจิ สวย ช่วงนี้คุ้มแล้วเนี่ยไม่ต้องเดินไกลเลย
ต้องเดิน
ดูป่าสมบูรณ์มากเลย
เขาเป็นอุทยานแห่งชาติ
อุทยานแห่งชาติแบบ สวยมาก ดูน้ำสิ
私が思ってた、前見たような気がする。
อู้แม่หลวง แล้วหนุ่ม เจอผู้ปกครองแล้ว ถือกล้องให้แป๊บนึง คามากุจิค่ะ พูดหน่อยสิว่าอะไร
นั่งรถมาไกลไหมครับ
โอ้ โอ้
นั่งรถจากไหนมาไหน
นั่ งซิงกันแซงจากนากโยย่า
เรามาลงที่ไหนครับ
มาลงอะไรนะ
มัตสึโมโตะ
มัตสึโมโตะแล้วมา
จากมัตสึโมโตะต่ออะไรครับ
ต่อด้วยรถไฟเล็กมาที่
ชินชิมะ
มาแล้วก็
มาต่อรถอ่ะ
นั่งรถบัส
รถบัสเสร็จปุ๊บเนี่ยก็เดิน <laughs> เบ็ดเสร็จ
เดินจะเดิน เสร็จ
สริกี่ชั่วโมง
โอ้ ตอนนี้คำนวณยังไม่ได้ค่ะ
ตื่นกี่โมงครับเมื่อเช้า
ตี 5
ตื่นตี 5เสร็จ
ทานข้าวกี่โมง
ทานข้าว7 โมง
ขึ้นรถกี่โมง
ฮะ
ขึ้นรถชินคันเซ็นกี่โมงฮะ
ขึ้นรถกินกันสัก8 โมง8 โมงครึ่ง
5
8 โมงตรง
ตรง
แล้วเรามาถึงมัตสึโมโตะ 10 โมง 5 นะ
10 โมง
10 โมง 5 นาที
ทำตั๋วรถไฟหายด้วย
ปัจจุบัน ปัจจุบันนี้เราถึงภูเขาแล้วบ่ายโมง ทานข้าวกลางวันหรือยัง
ยังค่ะ
อืม
เดี๋ยวทานข้าวกลางวันด้วยกันนะคะ
โอเค
และจ้า คามิโกจิ
ร่มรื่น
<laughs> ล่มลื่น ดูลำธารน้ำใส ใสตาตะกแตนเลยอ่ะ
ใสมาก
โน่นสะพานข้างหลังสะพานแขวน
น่าเขาถึงอยากมา
อืม สวย สวยทุกมุมเดี๋ยวเดินไปอีกยิ่งสวย สองหนุ่มไม่ไปยืนด้วยกันหน่อยเหรอ สองหนุ่มไม่ไปยืนด้วยกันหน่อยเหรอ
อ้าวน้องถ่ายผมนะ ถ่ายกับไอ้หมูอ่ะ เอามา
มานั่ง
เดี๋ยวสี่คนแล้วก็ได้มาพอมา
เอาแบบครึ่งตัวใช่ไหมฮะ
ไม่เขาจะถ่ายกันสามหนุ่มพี่แดง
นู่น
ปล่อยมันไอ้แดง
พี่แดง
อาไข่หมูเลยไหมฮะ
ปล่อยมันมันเลอะเทอะ
เขาจะถ่ายกันสามหนุ่ม
เร็วเร็วเร็วมาหมดแล้วนะมาหมดอะไปไหนอีกคนนึงอะ
เอามาหมดเลยก็ได้ เรามาถึงแล้ว
เออมาเนี่ยถ้าภาพนี้ก็คุ้มแล้วเนี่ยดูข้างหลังดิเอ้า
จ้ะ
ไหลปะ
ภาพเนี่ย
เอาครึ่งตัวนะคะ
ไหลไหล
สวยมาก เออ สวยมาก สนุกไหมคะ ที่นี่ที่ไหนคะ ที่ไหนคะ
กำลังไปดับไฟกันอยู่นู่นข้างบน
ไหน ไฟไหม้เหรอ
คอปเตอร์ไง
อ๋อ
สำลักขึ้นไป
พอสำรวจอ๋อนั่นมันมีถ้ำอยู่ตรงนั้นน่ะ
ง่ายๆนะ
อ๋อ อยู่ยอดเขาอ่ะ เออ
มีถ้ำอยู่
落とすなよ。絶対に落とすなよ、マジで。無理じゃないよ。落としたらほんまに終わりやで。
ไปหาอะไรกินก่อน
これは吊り橋やもんだって。
อ๋อเขามีคนดูแลความปลอดภัยด้วยนะป๋า ดูแลความปลอดภัย ที่ใส่เสื้อสีเขียวอะ มาหาอะไร นี่บ่ายกี่โมงแล้วยังไม่ได้กิน
2 ชั่วโมง
อืม
เหลือ2 ชั่วโมง
ไปเรากินอะไรก่อน รองพื้น รองท้อง หันมา bye bye หน่อย ป๋าหันมา bye bye หน่อย
บ้านนี้สวยดี